ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยูนะคะ ตอนนี้เป็นนักวิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยชุมชนเมืองหรือบริษัท Urban Study Lab ค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับเมืองในเชิงของโครงสร้าง สิ่งแวดล้อม กายภาพ สังคม แล้วก็มนุษย์ค่ะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ในการพัฒนาฐานข้อมูลเชิงพื้นที่ให้กับศูนย์ด้วยค่ะ โดยสำหรับเรา เรามองว่าการศึกษาภูมิศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ บทบาทของนักภูมิศาสตร์เนี่ยมีชัดขึ้นแหละในเชิงทั้งในเชิงของข้อมูลเชิงพื้นที่ ในด้านของการวิเคราะห์ข้อมูล การนำข้อมูลเชิงพื้นที่มาใช้ในการพัฒนาออกแบบ แนวทางการช่วยเหลือโดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ หรือในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งส่วนตัวศูนย์วิจัยเราเองเนี่ย เราใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยมาออกแบบพื้นที่เปราะบางในกรุงเทพ เพื่อหาแนวทางการกระจายถุงยังชีพให้กับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะกลุ่มคนมีรายได้น้อย หรือกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงในกรุงเทพค่ะ อันนี้เรามองว่ามันมันไม่ได้เชิงเป็นภูมิศาสตร์สาขามนุษย์เท่านั้นเนาะ กายภาพก็มีผล หรือแม้แต่การเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งมันเป็นงานของกลุ่มภูมิศาสตร์เชิงเทคนิคค่ะ สำหรับเด็กๆที่จะเข้ามาในปี หกห้า นี้เนาะ เราก็อาจจะให้เด็กๆแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ประสบการณ์ในเรื่องของด้านวิชาการ แล้วก็เราเชื่อว่าในช่วงเวลามหาลัยเนี่ยเป็นชีวิตที่สนุกที่สุดละ แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรอะไรเงี้ยอยากสามารถปรึกษาเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็อาจารย์เราคิดว่าทุกคนพร้อมจะ support